ท่านสาวตท่านพุทธศ,ศาสนิกนชนท,นทั้งหลายและวโยคาวาจรทั้งหลายสำหรับวันนี้ก็ยะขอแนะนำท่านในเรื่องการฝึกอภิญญาหกสำหรับวิธีการฝึกอภิญญาหกก็ดีวิชาสามก็ดีทั้งหมดนี้ทำไว่จะเป็นเพียงหัวข้อเท่านั้น นี่ใช่ว่าจะมาแนะนำกันทั้งค่าการละเอียดละออยิงเกินไปแต่นี้พเพราะอะไรเพราะว่าเป็นของไม่ง่ายเกินนักและก็ไม่ยากเกินไปเพราะว่าจะถือว่ายากเกินไปคนอื่นก็ไม่สามารถจะทำได้ถ้าง่ายเกินไปก็ทำได้ทุกคนเป็นอันว่าวิชาสามก็ดีอภิญญาหกก็ดี จะง่ายสำหรับคนที่มีวิริยะอุตสาหะจริงจังเท่านั้นสำหรับคนที่ขาดวิริยะอุตสาหะจริงจังจะไม่มีผลปรากฏเลยเมื่อได้กล่าวมาถึงเรื่องจากวิชาสามผ่านมาแล้วก็ขอแนะนำแต่เพียงข้อเขาคร่าวในด้านของอภิญญาหกว่าการฝึกอภิญญาหกนี้ประกอบไปด้วย แล้วก็ทำอะไรต่ออะไรได้ทุกอย่างเช่นปฐวีกสินก็สามารถจะทำของอ่อนให้เป็นของแข็งได้เช่นน้ำอ่อนแล้วก็ทำให้เป็นน้ำแข็งได้อากาศอ่อนก็ทำให้เป็นอากาศแข็งได้หรือวัตถุสิ่งใดที่มันอ่อนเกินไปไม่สมควรกันที่เราจะใช้ก็ดีฐานใหของสิ่งนั้นแข็งได้ นี่เป็นเรื่องของปฐวีกสินสําหับบอาโปกสินก็สามารถทำของแข็งให้เป็นของอ่อนได้ทำพื้นที่ไม่มีน้ำให้มีน้ำได้ถ้าฝนไม่ตกทำให้ฝนตกได้เนื้อที่ที่มีน้ำน้อยเกินไปทําใ้้มีน้ำมากก่อนได้เตโชกสิน สถานที่ใดมีความหนาวเกินไปเย็นเกินไปสร้างความอบอุ่นให้เกิดได้สถานที่ใดมีความมืดทำให้เกิดแสงสว่างได้และสถานที่ใดหรือว่าเราต้องการจะทำเป็นไฟเผาผลาญอะไรก็ได้หรือทำให้เป็นไฟลุกโชนขึ้นมาดูเล่นโกโก้แล้วขู่ขวัญใครก็ได้สำหรับวายโยกสินทำกายให้เบา สามารถจะเดินให้เร็วกว่าปกติก็ได้ลอยไปในอากาศก็ได้ที่เร็วกว่าห่อนี่ต่อมาก็สำหรับกสินสีแดงกสินสีแดงนี่ทำสีต่างๆที่ไม่ใช่สีแดงให้เป็นสีแดงได้กสานสีเหลืองทำสีต่างๆให้เป็นสีเหลืองได้รือเป็นสีทองได้ อย่างเจนิเทียเขาเรียกว่าเศษดินเป็นทองเศษหินเป็นทองอย่างนี้เป็นต้นแม้แต่สำหรับกระสินสีเขียวสีเขียวกับสีดำหรือว่าสีมืดมันมีสภาพเดียวกันสถฐานที่ใดมีความสมา่าสว่างมากเกินไปทำให้หมืดได้เธอทำสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นให้เป็นสีเขียวก็ได้สำหรับกระสินสีขาว ก็เหมือนกันสามารถสร้างสีขาวให้เกิดในสถานที่ต่างๆได้ตามความประสงค์สำหรับโอทาตะกสิงตกสิงแสงสว่างกสิงแสงสว่างนี่สามารถจะทำที่มืดให้สว่างได้ว่าสามารถจะเห็นของในหีบห่อในสิ่งที่เล่นรับ อย่างกับร่างกายของคนแทงเครื่องเล็กเรย์เราดูาร่างกายนี้มีโรคอะไรบ้างมีสภาวะเป็นอย่างไรอย่างนี้ก็ดูได้ของใต้แผ่นดินในหุบเขาเราก็สามารถจะเห็นได้เพราะว่าในที่นั้นจะมีที่มุงที่บังยังไงก็ตามแต่ว่าอาศัยกรบสินแสงสว่างถ้าไม่เห็นได้คล้ายกับไม่มีอะไรปิดบังสำหรับอากาศกรบสินก็เช่นเดียวกัน อากาศกับสินนี่ก็มีสภาพเหมือนเดียวกับเส้นเดียวกันแล้วก็สามารถจะเห็นในสิ่งต่างๆวัตถุต่างๆที่มีอยู่เป็นเครื่องมองือเครื่องบางเราก็ทําให้ว่างเหมือนกับอากาศได้หรือว่าในที่ใดมีอากาศไม่พออย่างโลกประจันก็ดีโลกร่างกายก็ดีก็บอกว่าอากาศไม่พอสําหรับมนุษย์ที่จะพึ่งอยู่ได้ถ้าเราไปในที่นั้น เราก็อธิษฐานให้อากาศพอดีกับความต้องการของเราก็ได้ด้รวมความว่าท่านที่เจริญกระสินทั้งสิบราการนี้คล่องตัวก็สามารถจะทําได้ทุกสิ่งตามที่ตนประสงค์แต่ว่าการจะทํากระสินให้ครบถ้วนมันเป็นของไม่ยากความจริงการเจริญกสินนี่ กสินทุกข้อทุกตอนทุกคนทุกอย่างจะต้องได้ถึงฌานสี่ทั้งหมดเอานับตั้งแต่กสินดินมาเป็นต้นเรียกว่าทั้งสิบอย่างคือหนึ่งกสินดินสองกสินน้ำสามกสินลมสี่กสินไฟห้ากสินสีแดงหกเกสินสีเหลืองเจ็ดกสินสีเขียวแปดกสินสีขาวเก้าแสงกสินแสงสว่างสิบอากาศ ทั้งสิบอย่างนี้ต้องทำไม่ได้ชานสี่ทั้งหมดนี่ฟังอย่างนี้แล้วก็รู้สึกว่านักใจว่าถ้าเราจะทำกรรสินตั้งสิบอย่างให้ได้ชั้งชานสี่ทั้งหมดชีวิตนี้ทั้งชีวิตอาจจะไม่มีโอกาสก็ได้นี่เราพูดกันแบบคนที่ไม่เคยทำ เรื่าพูดกันชนิดที่เรียกว่าคนประเภทเหยียบที่ไก่ไม่พอเธอไม่รู้จักเอาการเอาจริงเอาจัง <c oughs> ด้วยคนดีเขามีวิทยาอุตสาหะจริงๆเขาไม่ท้อถอยนในเรื่องของเกสินเรื่องเกสินก็เกสินอย่าลืมว่ากสินทุกอย่างเราก็เรียกกันว่าเกสิน อาการทุกอย่างที่จะปฏิบัติก็เหมือนกันแช่รมอย่างเดียวกันเหมือนกับเรามีกระป๋องน้ำเล็กๆอยู่สิบลูกเดิมทีเดียวเราไม่รู้จักกระป๋องน้ำเขาบอกว่าน้ำและกระป๋องเล็กๆนี้ท่านต้องไปตักน้ำให้เต็มเราก็ยังเกิดความหนักใจว่าอ้จ้ะกระป๋องนี้รูปร่างมาันเป็นยังไง ในการตักน้ําให้เต็มมันจะเต็มได้แบบไหนนี่ถ้าเรายังไม่เคยตักเรายังไม่เคยรู้จักกระป๋องเราก็หนักใจแต่ว่าเห็นสภาพของกระป๋องแล้วดูวลูกมันไม่โตนักเพราะจะยกไหวสำหรับตัวกระป๋องจริงๆเบาไม่หนักถ้าตักน้ําให้เต็มมันก็ไม่หนักมากนักเพราะจะแบกหามเอามาได้ แต่ว่าถ้ากําลังกายของเรายังไม่ดีพอก็บรนพยายามตักทีละน้อยอยครั้งแรกอย่าเพื่อให้เต็มกระป๋องตักก็มายกพอแค่พอกําลังแล้วก็เดินไปถึงจุดหมายปลายทางที่บุคคลสั่งเขาสั่งไว้เมื่อทําอย่างนี้จงคล่องตัวรู้สึกว่ากําลังดีขึ้นสามารถจะเดินได้สบายมีไม่มีความหนักนักก็เพิ่มน้าให้มากขึ้นอีนิดหนึ่ง ทำอย่างนี้เรื่อยๆไปโดยไม่ละวิทยะอุตสาหะหมันเพียรทาเป็นปกติในที่สุดน้ำเต็มกระป๋องเราก็หิ้มหิ้วไปหาจุดหมายปลายทางได้โดยไม่ยากนักเมื่อหิ้วน้ำเต็มกระป๋องไปได้แล้วก็ต้องหัดหิ้วให้คล่องให้มีความรู้สึกว่าน้ำในกระป๋องนั้นเป็นของไม่หนักสำหรับเรา คิดว่าจะตักน้ำเมื่อไรให้เต็มกระป๋องแล้วเ,เดินไปหาจุดหมายปลายทางเมื่อไรไปได้ทันทีโดยไม่มีความหนักใจมีการคล่องในการใช้กระป๋องในเมื่อเราใช้กระป๋องลูกแรกได้ชั้นใดกระป๋องอีกเก้าลูกซึงมีสภาพเท่ากันเหมือนกันมีจริยาอย่างเดียวกันเปลี่ยนกันแตสีสันวันณนะเท่านั้น ถ้เปลี่ยนหูหิว้วการใช้หูหิ้วต่างกันนิดหน่อยแล้วก็สามารถจะทําได้เช่นเดียวกันข้อนี้มีประมาณชั้นใดแม้กระสินทั้งสิบรายการก็ไม่กันแต่หากว่าท่านนักปฏิบัติมีความเข้าใจและมีความชานาญในกรสินกองใดกองหนึ่งแล้วอีกเก้ากองเป็นของไม่มีความสําคัญ เพราะว่าทุกกองแต่ละกองอีกเก้ากองเราสามารถจะบังคับจิตคิมคุมกระสินกองนั้นๆให้เข้าถึงฌานสี่ได้อย่างช้าภายในเจ็ดวันทุกกองฟังอย่างนี้ก็รู้สึกว่าไม่หนักนี่ตอน่ีาเรามาว่ากันถึงฌานของกระสินสิกก่อนฌานของกระสินและฌานของอะไรก็ฌานอย่างเดียวกันก็คือมีอารมณ์อย่างเดียวกัน ถ้าเราเคยฝึกกระสินกองใดกองหนึ่งในวิธีการอย่างใดอย่างหนึ่งในวิชาสามมาแล้วจึงกระทั่งสามารถใช้วิชาสามได้คล่องแคล่วตามที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดนั่นเป็นอนุว่าอารมณ์ของเราเข้าสามารถใช้กระสินเป็นฌานสีได้โดยฉับพลันเป็นของไม่อยากตายเศร้ามาตามลําดับอันนี้เป็นของไม่อยาก นี่สมมติว่าเราไม่ต้องการวิชาสามเราต้องการอย่างเดียวคืออภิญญาหกโดยเฉพาะอย่างยิ่งอภิญญาหกในเตนโชกสิงก็ดีโอทาเตกสิงก็ดีอาโลกสิงก็ดีทั้งสามอย่างนี้ถ้าทำถึงแล้วก็มีทิพยคุยานแจ่มใสและมีการคล่องตัวดีกว่า ทิพย์จุฬายารธรรมดาก็มีความเข้มข้นกว่าที่จะไม่กล่าวถึงตอนนี้ก็เกรงว่าท่านจะสงสัยว่าธรไมอายิญญาหกนี่จึงไม่มีจึงไม่สามารถจะได้ทิพจุคุยาได้วความจริงนอกจากทิพจุจุยาแล้วทิพโสติยานคือมีหูเป็นทิพย์ก็ได้ด้วย แล้วแถมแสดงนิสต่างๆก็ได้โดยนอกจากนั้นก็นได้เหมือนกับวิชาสามทุกอย่างเป็นอันว่าความสามารถใดๆในวิชาสามเราธรรมปัญญาหกได้เราได้ดีกว่านั้นได้ทั้งหมดแล้วก็ได้มากกว่านั้นได้ดีกว่านั้นการไปเที่ยวสวรรค์การไปเที่ยวนรกไปเที่ยวพรหมโลกไปพื้นที่ต่างๆ ไม่ต้องถอดแต่อภิสมานในกายไปก็ได้ไปทั้งกายเลยก็ได้แต่ถอดแต่อภิสมานในกายที่ไวจิตคือกายในไปก็ได้อันนี้มันเป็นเรื่องตามเรื่องของเราตามที่เราจะต้องการนีม่มาพูดกันถึงเรื่องกสินเกสินนี่ความจริงฝึกก็ไม่อยากนะักก็เป็นกรรมฐานหยาบมีภาพสำหรับดู พูดเรื่องเดียวก็อพอเฉพาะปฐวีกระสินกรสินดินดินที่เราจะมาเพ่งดูแล้วก็ใช้ดินสีอรณุณคือมีสีแดงแต่ความจริงเราจะชอบกระสินกองใดกองหนึ่งก็ได้ไม่จําเป็นต้องขึ้นปฐวีกระสินก่อนกสินกองไหนที่เราชอบใจเราเราชอบใจมากทํากองนั้นก่อน กอไม่จำเป็นต้องขึ้นตามลำดับทำให้ขึ้นถึงฌานสี่ตัวอย่างพระลูกชายช่างทองในสมัยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่จะพูดแบบอื่นก็จะหาว่าเอาเรื่องของอาจารย์องค์นั้นมาพูดเอาเรื่องของอาจารย์องค์นี้มาพูดแตยความจริงเรื่องราวของอาจารย์ต่างๆท่านมีถมไปปัจจุบันก็มีคนที่ได้ปัญญาหก นี่ที่พูดอย่างนี้แล้วก็อย่าไปหาว่าอาตมาได้พิญญาหกเสเองแหละอาตมาบอกแล้วว่าท่านที่ได้พิญญาหกปัจจุบันก็มีนี่จะย้อนกลับมาถามว่าคนที่จะรู้ว่าคนอื่นได้พิญญาหกก็แสดงว่าบุคคนนั้นได้พิญญาหกแต่การอย่างนี้มันเป็นเรื่องของใช้จิตดูจิต แต่ที่เราไม่รู้ด้วยอาการอย่างนี้ก็ดีรู้ด้วยจากอาการของท่านที่แสดงออกซึ่งเราจะพอเข้าใจกันได้ว่าลักษณะของคนธรรมดาฝ่ายสุขวิปสัสสโกก็ดีมนุษย์ธรรมดาก็ดีไม่สามารถจะทําอย่างนี้ได้แต่ท่านผู้นั้นรู้อย่างนั้นได้เป็นวิสัยคุวิชาสามอันนี้เราพอสเกตได้การระทาบางอย่าง ซึ่งวิชาสามทำไม่ได้แต่ว่าท่านทั้งหลายทำเกินไปกว่านั้นไปก็แสดงว่าท่านได้ปัญญาหกอย่างนี้สมัยนี้มีอยู่แต่ว่าท่านอยากจะรู้ว่าใครเป็นผูดได้ก็ไปถามผู้นั้นท่านเองนาตมาไม่สามารถจะบอกท่านได้ว่าใครเป็นผูดได้แต่ว่าทราบว่ามีตัวตนก็ยังมีไม่ต้องเอาคนตายมาพูด แต่ไปไล่เบี้ยกับท่านท่านไม่ยอมรับจะว่ายังไงลีลานี่คนเขาจะหลายเขาจับกันมาได้หลายท่านแล้วคนที่ทรงอภิญญาไม่จําเป็นจะต้องเป็นพระเสมอไปจะเป็นเองก็ได้เป็นเถงก็ได้เป็นชีก็ได้เป็นครวัตมีผมยาวๆนุ่งกางเกงกิงเข้าเย็นมีลูกมีเมีย ถ้บุบาสิกาที่มีผัวมีลกูกเขาก็ทํากันได้เพราะเป็นชานโลกีทําไมเขาจึงได้ก็เพราะเขาเป็นคนจริงเขามีอธิมบายครบคือฉันทะความพอใจในกิจที่เขาจะพึงทํานั้นเขาไม่ละความพอใจไม่มีการท้อถอยวิริยะมีความบากบันมันเพียน ไม่ย่อท้อตัวประสักจิตตะตั้งใจไว้เสมอว่าเราต้องทำสิ่งนี้ให้สำเร็จมีมังสาใช้ปัญญาพิจารณาตามความเป็นจริงว่าการทำอย่างนี้มันถูกหรือมันผิดแล้วผลที่เกิดมาประเภทนี้เพราะอาศัยเราใช้อารมณ์อะไรเขาจะไม่ลืมอารมณ์นั้นจะไม่ลืมจริยานั้น รวมความว่าคนมีอิทธิบาททั้งสีร่ระการคือฉันทะความพอใจวิทยะความเพียนจิตตะจดจอ่อจิตใจจดจ่อในสิ่งนั้นมีมังสายใช้ปัญญาเป็นเครื่องประกอบตลอดเวลาคนประเภทนี้ทำอะไรก็สำเร็จเจอว่าแต่ปิญญาหกที่เป็นฌานโลกี เลืวอวิชาเรื่องสองในวิชาสามที่เป็นฌานโลกีห้านาวิอวิญญาหกที่เป็นฌานโลกีที่บรรดาพระอริยเจ้าทั้งหลายถือว่าเป็นของเด็กเล่นถ้าจะเทียบกับนักเรียนนักศึกศาสตเขาก็ถือว่าขั้นประถมปีที่หนึ่งเท่านั้นยังมีความรู้ยังมีความสามารถไม่มาก ของขีบติ๋วเท่านี้ทําไมล่ละคนที่มีที่บาสีจะทําไม่ได้เพราะท่านมีที่บาสีอยากจะเป็นมระโสดาบันเมื่อไรก็เป็นได้อยากจะเป็นพระสิกธาคามีเมื่อไรก็เป็นได้อยากจะเป็นพระนาคามีเมื่อไรก็เป็นได้อยากจะเป็นพระราหันเมื่อไรก็เป็นได้แต่ไปถามท่านว่ายากไหมท่านก็บอกว่าไม่ยาก เาอของที่เห็นรักถ้ามีอารมณ์ใจรักก็ฟันฝ่าอุปสรรคทั้งหมดการการทบทกระท,ทั่งระจนกับอุปสรรคถือว่าเป็นผลที่จะพึงได้งานใดไม่มีอุปสรรคงานนั้นถือว่าไม่เป็นงานนี่ฟังไปแล้วก็คิดไปด้วยนี่แล้วก็มันนั่งเริ่มต้นเอากระสินอะไรดีเอาแต่เอาโลหิตตกระสินเถอะเพราะว่า ไปเอาของคนนั้นมาพูดเอาของคนนี้มาพูดเราเอาของพระพุทธเจ้ามาพูดกันพระลูกชายนายช่างทองนี่บวชกับภาษารีบุตมาสิ้นเวลาสามเดือนภาษารีบุตรเห็นว่าเธอเป็นคนหนุ่มเป็นคนสวยแล้วก็เป็นคนรวยคิดว่าจะยุ่งเรื่องเพศตรงกันข้ามมากอารมณ์จะคล้องในเรื่องนั้น ท่านจึงให้เอาสุปรกรรมมานกับกายกตานุสติเป็นอันว่าสามเดือนไม่มีผลสำหรับพระองค์นั้นต่อมามื่อออกภาษาแล้วภาษานิบุตรภาษานิบุตรพาไปเฝ้าองค์สมเด็จพระบาทิพแกว้วพระพุทธเจ้าพิจารณาแล้วว่าพระองค์นี้เป็นคนมีโทสะจริตเป็นตัวนำ ต้องให้กระสินสีอย่างคือกระสินสีแดงสีเหลืองสีเขียวสีขาวอย่างใดอย่างหนึ่งจึงจะเหมาะกับจริตของเธอจากนั้นเบุตเจ้าจึงให้กระสินสีแดงที่เรียกกันว่าโลหิตกระสินไอโลหิตะก็บอบแลว่าสีแดงเอาดอกอดีฐานดอกบัวทองคําเป็นสีแดงใหมแก่เธอ แล้วบอกให้เธอไปที่กองทรายหน้าวิหารเอาก้านบัวปักลงไปบนกองทรายทำทรายเป็นกองมมนขึ้นแล้วก็ปักก้านลงไปสั่งให้เลืมตาดูดอกบัวจำสีแดงไว้แล้วก็หลับตานึกถึงภาพสีแดงถ้าภาพเนี่ยมันเลือนไปจากใจลืมตาดูใหม่ดูจำได้แล้วก็หลับตานี่วิธีนี้เป็นวิธีที่ ตัดอารมณ์พุ่งส่้นได้ดีเธอก็ปฏิบัติตามนั้นขณะที่หลับตาก็นนึกว่าสีแดงสีแดงสีแดงทำไปลืมตาบ้างหลับตาบ้างว่ากันอยู่ครู่หนึ่งพอเดี๋ยวจิตก็จับสภาพสีแดงได้เป็นปกติจิตก็หมดอารมณ์ใสเมื่อจิตมีอาการทรงตัวอารมณ์สมาธิด,ดีขึ้น สีแดงก็กลายเป็นสีเหลืองทีละน้อยดังน้อยที่แ้ก็เหลืองมากเหลืองปนแดงต่อไปแดงหายไปเหลือแต่เหลืองต่อไปเหลืองก็คลายตัวเป็นขาวเป็นนวลขึ้นมาในที่สุดก็เป็นสีขาวปกติทั้งหมดนั่หลังจากนั้นจากขาวแล้วก็เป็นปะกลายพึกแพรวคราวคล้ายๆกับกระจกเงาที่ทองซองแสงอาทิตย์จะท่อนแสงอาทิตย์ จิตก็ทรงอารมณ์แนบนิ่งสนิทมีจิตเป็นเอกกตารมเกาเมขารมตอนนี้ไม่รู้สึกว่นลมห้ใจปลากฏแต่จิตทรงอยู่แบบสบายภาพกรสินที่เป็นแบบรงกายปรากฏเฉพาะนาอย่างนี้เรียกว่าชานันสีเธอหลับตามันดูแล้วก็ลืมลืมตามันดูแล้วก็หลับตาลงไปาภาพของแพร่พราวองกสินนั้นก็ยังปรากฏอยู่ ตอนนี้องค์สมเด็จพระบรมครูพิจารณาดูว่าโอน๋นอเวลานี้เธอเข้าถึงชาตที่สีแ่แล้วและองค์สมเด็จพระบรมเที็จแก้วก็เลยช่วยเธอให้เป็นพระอรหันต์ตอนนี้เราไม่พูดกันเรื่องชาตสี่ของเกสินเป็นอนวุวาจะเป็นเกสินอะไรก็ตามถ้าเรานั่งเพ่งภาพเพ่งในย่าลือจะไปลืมตาแป๋วเพ่ง อย่างนี้คนมาบอกก็ไม่เพ่งภาพพระฉันต้องแสบตาอย่างนี้มันเลยครูแล้วครูไม่ได้สอนแบบนั้นครูสอนได้เพียงบอกว่าลืมตาดูภาพให้จําได้แล้วก็หลับตานึกถึงภาพนลก็ให้จําภาพของภาพนั้นไว้ได้ในใจไว้ในใจให้ได้ให้ทรงตัวถ้าเรามารันเลือนไปก็ลืมตาดูใหม่ลืมตาแล้วก็หลับตานึกถึงภาพนั้น มาืภาพนั้นยังเป็นภาพนั้นเป็นปกติทรงโตัวอยู่ท่านเรียกว่าอุกหานิมิตแต่ว่าเป็นอุกหานิมิตยังต่ำๆต,ต่อมาภาพนั้นก็แยกกลายมาเป็นสีขาวจากักขีดเีลนน้อยละน้อยละน้อยละน้อย,อยจึงทั้งแผวแวเป็นประกายพลิกมีอารมณ์สงัดหูได้ยินเสียงภายนอกชัดแต่ไม่ํำคาญในเสียง อารมณ์ยังภาวนาอยู่เช่นปฐวีกสิงก็ภาวนาว่าปฐวีกสินังแล้วก็เช่นอาโปกสิงก็จิตใจก็คิดว่าอาโปกสินังเปียวาโยกสิงก็คิดในใจว่าวาโยกสินังเตโชกสิงก็คิดในใจว่าเตโชกสินังโลหิตกสิงก็คิดในใจว่าโลหิตกสินัง ปีตกกสินกสินสีเหลืองก็คิดในใจว่าปีตกากสินังกระสินสีเขียวก็นึกในใจว่านีละกสินังกรสินสีขาวก็นึกในใจว่าโอทายกสินังแต่กสินแสงสว่างก็นึกในใจว่าอาโลกสินังถ้าก็เพิ่งพิจารณาอากาศก็พีพิ่อนึกในใจว่าอากาศกสินังเป็นต้น นี่นึกถึงภาพนั้นด้วยแล้วก็น,นึกถึงคำภาวนาวเรียกชื่อนั้นไว้ในใจด้วยช่วยอาการทรงจิตให้มันทรงตัวอรบันดาท่านพุทธบริษัทั้งหลายโดยทุนนาและบรรดาท่านเพโยคาาจรทั้งหลายเรื่องกสินถ้าจะว่ากันไปเวลาที่จะแนะนํากันก็หมดแล้วสําหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน ขอความสุขสวัสดีพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแดบรรดาดันพุทธศาสนิกชนผู้เป็นสาวกองค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสัดาสัมมาสัมพุทธเจา้าทำใดที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า,จาสมรุ้แล้วขอทุกท่านจงมรุทำนั้นโดยฉับพลันเถิดสวัสดี